เรามีของด้วยอะเดี๋ยวต้องทำเลยโอ้ยงานจะสิ่งมีเยอะเลยว่ะ ไอเนี่ยตักปูให้เขาหน่อย
เออเพราะแม่เขาอยู
ไม่ต้องเอาจะล้นเด้อ
่ ลุงวันงวดนี้เอาเลขเด็ดๆมาให้หน่อยนะ
แค่จุดธูปเขาก็แม่นเนอะล่วงไปแล้วเขาเอามานับ
อ้าว
ถ้าไม่งั้นแล้วโดนไปแล้ว38
โอ้
โอ้โห
มันอั้นก็ยังไม่เป็นไรลุงขอให้ถูก
เออก็ยังได้ครึ่งราคาไงเขาซื้อ50 บาทนะ
โอ้โหอันนี้ห้องชายหนุ่มนะครับหนุ่มนิดหนุ่มโสดปะคะโสดไหม
เปล่าครับผมไม่พอเอาถือเอาของไปตากแดดแล้ว4 วันหน้าผมไม้หมดแล้ว
กลิ่นปูนเนี่ยนึกถึงตอนทำบ้านเลยนิด
อันนี้ลง YouTube ปะเนี่ย
ลงตีลงทุกอย่าง
<laughs> จริงๆนะถ้าถ่ายแนวนอนนะเนี่ย
ไม่มีการ เอาเหรอต้อง
ไม่เป็นไรไม่ทันละตั้งเลย มา YouTube เขาดูแนวนอนกันแต่ไม่เป็นไร
นะ เวลาเอาลงมันก็จะนอน อ้าวใครเจาะก็เจาะไปใครปาดก็ปาดไป เอา1 นาทีพอนะ
คลิปสั้นเนาะ
ดู คลิปสั้นเดี๋ยวคลิปเยอะไม่เห็นคนเขาดูอะ
โอ้ ก็เป็นเรื่องราวที่แบบ